สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูคลิปนี้กันดีกว่า ว่าสิ่งที่เห็นต่อไปเนี้ยคุณเห็นอะไรไหมในวงกลมสีแดง เดี๋ยว ดูอีกรอบครับผม อันนี้จะเป็นภาพ slow motion ซึ่ง เกิดคำถามที่ วิพากษ์วิจารณ์กัน คือเสียงแตก อีกฝ่ายหนึ่ง มองว่าเป็นผีเป็นวิญญาณ อีกฝ่ายหนึ่ง มองว่าเป็นคน แล้ว ท่านผู้ฟังคิดว่าเป็นผีหรือเป็นวิญญาณ เรามาวิเคราะห์กันดีกว่า อันดับแรกเลยทำไมถึงมองว่าเป็นคน คือ เป็นคลิปของชายหนุ่มที่เขาเอามาลงไว้นะครับ ขณะที่เขาขับรถอยู่ แล้วเขาขับรถไปอ่ะเขาก็เห็น คนเงาเหมือนมีคนมา แล้ว ถามคนข้างหลังว่าเห็นอะไรไหม คนข้างหลังก็บอกว่าไม่เห็นอะไร ซึ่ง มัน แบ่งได้เป็นหลายกรณีหนึ่งกรณีนึงคือคนหน้าเขาเห็นแค่คนเดียว คนข้างหลังอ่ะเขาไม่เห็นอะไรเลย เขาก็เลยพูดว่าไม่เห็น ส่วนในกรณีที่สองคือ คนหน้าก็เห็น คนหลังก็เห็น แต่ติดด้วยความเป็นไทยเดิมอ่ะ พอเห็นอะไรอ่ะ ก็จะพูดว่าไม่เห็น ไม่เห็น ไม่รู้ ไม่ชี้ มันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน อ่ะ ในมุมมองที่มองว่าเป็นคน อาจจะเป็นคนชาวบ้านแถวนั้นก็ได้ ที่เขามาหาของ หรือว่าอาจจะเป็นคนเมาก็ได้ ซึ่งมันบริเวณแถวนั้นเป็น ติดกับวัดอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบน่ากลัวขึ้น อิมเมจขึ้น เหมือนมีพลังมากขึ้น อันนี้ในมุมมองที่ว่าเป็นคนนะฮะ คราวนี้ ในมุมมองที่ว่าเขาว่าเป็นวิญญาณ คือถนนสายเนี้ย มีคนเกิดอุบัติเหตุบ่อย แล้วก็คนเสียชีวิตบ่อย มันกลายเป็นตำนาน กลายเป็นเรื่องเล่า กลายเป็นความเชื่อ เรื่องนี้ คิดว่าเป็นผีหรือคน ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นผีหรือคน แต่ถ้าเราอยากรู้ เราต้อง ถ้าใครอยู่แถวเนี้ย เราต้องพิสูจน์นะฮะ พิสูจน์คือยังไง คือแอบไปเลย ช่วงเวลานั้นแหละ แอบดูสัก วันนึง สักเดือนนึง เราจะเห็นหรือเปล่า ถ้า ถ้าเราเห็นบ่อยๆอ่ะ อ่ะ โอเค เป็นคน แต่ถ้าเราแบบ เฮ้ย อยู่หายไปกับตา อันเนี้ย เริ่มน่ากลัวแล้ว ก็ไม่มีอะไรมากครับผม สวัสดีครับ